บางครั้งคำตัดสินจากคนภายนอกอาจโหดร้ายยิ่งกว่าแผลที่ตามองเห็น ชายคนหนึ่งที่ถูกทั้งหมู่บ้านตราหน้า โดยไม่มีใครเคยรู้เลยว่า ความจริงนั้นสวยงามมากกว่าที่คิดการ ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบ ปลาย ที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักดี รู้จักในฐานะคนพูดห้วน หน้าตาเฉยชา ไม่ค่อยยิ้ม ไม่ค่อยสนิทกับใคร และสำคัญที่สุดเขามักปฏิเสธไม่ช่วยลุงจำรัด ชายแก่ใจดีที่อุปการะเขามาตั้งแต่เด็ก เวลาใครมาขอให้การช่วยงานบ้านลุงจำรัด การก็ตอบสั้นๆว่า ผมไม่ว่างครับ ประโยคแสนสั้นที่เหมือนเอามีดไปปักกลางใจทุกคน ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ เริ่มมองเขาด้วยสายตาตำหนิ วิจารณ์เขาลับหลัง ว่าเด็กคนนี้มันอกตัญญู ลุงเลี้ยงแทบจะเหมือนลูกแท้ๆ ยังไม่ช่วยอะไรเลย แม้แต่มินตรา หลานสาวของลุงจำรัด ผู้หญิงใจดี ร่าเริง ที่เคยเล่นกับการตั้งแต่เด็กก็เริ่มมองการเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่ลุงจำรัดเรียกใช้ การก็ตอบเหมือนเดิม น้ำเสียงเรียบเฉย ใบหน้าไร้อารมณ์ เหมือนไม่ใส่ใจแม้แต่นิดเดียว จนในหมู่บ้านเกิดคำพูดติดปาก การใจแข็งเหมือนหิน พึ่งพาไม่ได้ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า ทุกคืนที่ไฟในหมู่บ้านดับลง การกลับเดินไปขึ้นรถสองแถว ออกไปทำงานลับๆถึงตีสามทำงานแบกของ ล้างพื้นโกดัง งานที่หนักจนมือพอง งานที่หนักจนเลือดซึม ทั้งหมดนั้น เพื่อเงินที่เขาไม่เคยบอกใคร แม้แต่ลุงจำรัดที่เขารักเหมือนพ่อ การกลับห้องเช่าเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้ นั่งหอบหายใจ หยิบกระปุกเหล็กขึ้นมา นับเงินทีละใบ ฟังเสียงเหรียญกระทบกันเบาๆ เสียงที่เหมือนเป็นกำลังใจเดียวของเขา ทุกครั้งที่หลา เขาพูดกับตัวเองเบาๆ อีกนิดเดียว ต้องเก็บให้ครบ ลุงต้องได้ผ่าตัด รอไม่ได้แล้ว การไม่เคยอกตัญญูเลย เขาแค่ซ่อนความรักไว้อย่างมิดชิด เพราะเขารู้ดีว่าโรคหัวใจของลุงจำรัดกำลังแย่ลงทุกวัน และค่าผ่าตัดก็สูงเกินกว่าที่ลุงจะยอมรับ เขากลัวว่าถ้าลุงรู้ว่าเขาทำงานหนัก ลุงจะรู้สึกผิดและจะไม่ยอมรักษา การจึงเลือกใจแข็ง เลือกทำตัวห่าง เลือกพูดว่าผมไม่ว่าง เพื่อไม่ให้ลุงสงสัย เพื่อให้ลุงไม่รู้ว่าเขากำลังวิ่งแข่งกับเวลา เพื่อรักษาชีวิตของคนที่อุ้มเขาไว้ตั้งแต่ยังเล็ก แต่สิ่งที่ตาเห็นกลับตรงข้ามกับสิ่งที่หัวใจทำ เวลาเดินผ่านไปเสียงคอรหาก็มากขึ้น จนวันที่มินตราบังเอิญเจอการในตลาด เธอพูดด้วยน้ำเสียงแข็ง พี่การไม่เห็นหรอคะว่าลุงป่วย ทำไมไม่ช่วยอะไรเลย การเงียบก้มหัว เดินผ่านไปโดยไม่พูดคำใด ทิ้งให้มินตราโมโหจนอยากร้องไห้ เพราะเธอคิดว่าเขาไร้หัวใจจริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง